ผู้เสียหายใครเอ่ย น้องตามคุณปวีณามาเลย เดียว ผู้ที่นำพาคดีนี้นะครับ มาสู่การจับกุมบุคคลที่เห็นอยู่ในที่นี้คือคุณศรีสุริเยน ศรีกมลภักดีนะครับสืบเนื่องจากมีผู้เสียหายนะครับ ซึ่งได้ไปร้องทุกข์กับทางมูลนิธิปวีณานะครับ ในเรื่องของการถูกข่มขู่ถูกกรรโชกทรัพย์ครับ แล้วก็คณะ ในตำรวจ ได้สืบสวนจาก พฤติการของผู้ต้องหา ซึ่งอุกอาจนะครับอุกอาจได้กระทำการที่บริเวณลานจอดรถเนี่ยแหละครับนะครับ ก็มีการร่วมกับพรรคพวก บางคนนะครับที่ยังหลบหนีอยู่
หน้าหลวงตานะคะแล้วให้ไปกด ATM อีกแล้วหลังจากนั้นก็พาน้องคนนี้ผู้เสียหายนะคะมาทิ้งไว้ที่กองปราบที่นี่นะคะแล้วก็พยายามว่า อะไรต่างๆเนี่ยว่าพูดกับเจ้านายแค่นั้นเองก็คิดว่า
โดน
ครับ ก็เขาบอกว่าเขาจะให้ผมลงจากรถถ้าผมลงไปเขาจะยิงผมเอาสร้อยผมไปไม่ต้องขับรถ ไม่ต้อง
ผมไม่ได้เป็นคนถอดคือผม
พี่บอกว่า
คือให้เอามาลงแล้วผมมาที่ถอด
แล้วพี่บอกว่าอะไร พี่บอกถ้าผมไม่ให้พี่จะให้ยาผม
สำคัญเลยนะ ใช่นะ
ใช่ครับ
นิ้วชี้ยืนยันเลย
เนี่ยครับ
โอเค
เนี่ยครับ
เขาบอกน้องว่าไงบ้าง
จี้ จี้ไม่จี้ชี้เรียกชี้ชี้ให้จับจี้ดิจี้มันเป็นเรื่องปล้น
แล้วใช้นามบัตร
เราไม่ติดยาไม่ทำอะไรนะปฏิเสธเรื่องเดียว แล้วก็พอถูกกระทำร้ายหรืออะไรเนี่ยเข้าหาตำรวจได้
เพราะว่า มีเขามาทิ้งที่กองปราบหมด